PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือกลไกที่ทำให้ neural networks มันเรียนรู้ได้นะครับ เราอ้างอิงจากเอกสารกลไกการเรียนรู้ของโครงข่ายประสาทเทียมนะครับ เป้าหมายคืออยากเข้าใจ 2 ส่วนหลักๆ เลย คือ activation functions กับ backpropagation
ใช่ค่ะ สองตัวนี้เหมือนเป็นสมองกับระบบประสาทของมันเลยนะคะ
ถ้าไม่มีพวกนี้ ผมว่ามันก็คงเป็นแค่สูตรคณิตศาสตร์ธรรมดาธรรมดาเนอะไม่น่าจะฉลาดขึ้นมาได้
ถูกต้องเลยค่ะ มันจะจับความสัมพันธ์ซับซ้อนในข้อมูลไม่ได้เลย
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะดูส่วนแรกกันเลยดีกว่าครับ activation functions หรือฟังก์ชันกระตุ้นเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมต้องมีครับ
อธิบายง่าย ๆนะคะ มันเหมือนตัวเปิดปิดสัญญาณ หรือจริง ๆ ก็ซับซ้อนกว่านั้น คือมันเพิ่มความไม่เป็นเชิงเส้น หรือ non-linearity เข้าไปในโครงข่ายนะคะ
อ๋อ ความไม่เป็นเชิงเส้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าข้อมูลในโลกจริงส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นเส้นตรงง่ายๆ ถ้าโมเดลคิดได้แค่แบบเส้นตรง มันก็จะแก้ปัญหาซับซ้อนไม่ได้
เหมือนถ้าเราจะแยกหมากับแมวในรูปมันคงไม่ใช่แค่ลากเส้นตรงแบ่งเนอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ฟังก์ชันพวกนี้เลยเข้ามาช่วยให้โมเดลมันโค้งงอ หรือปรับตัวตามข้อมูลที่ซับซ้อนได้
แล้วมันมีแบบไหนบ้างครับ ในเอกสารพูดถึงอะไรบ้าง
ยุคแรกๆที่เอกสารพูดถึงก็จะมี sigmoid ค่ะ ตัวนี้จะบีบค่าให้อยู่ระหว่าง 0 กับ 1
อ๋อ อันนี้คุ้นๆครับ เหมาะกับการตีความเป็นความน่าจะเป็น
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มี tanh อันนี้จะให้ค่าระหว่าง-1ถึง 1
ต่างจาก sigmoid ยังไงครับ นอกจากช่วงค่า
ข้อดีของ tanh คือค่าเฉลี่ย output มันจะอยู่แถวๆ0มากกว่า sigmoid ที่ค่ามันจะเอียงไปทางบวกตลอดเวลา ซึ่งบางทีก็ทำให้การเรียนรู้ในชั้นถัดไปมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ค่ะ
เข้าใจครับ แต่เหมือนเคยได้ยินว่าสองตัวนี้ก็มีปัญหาของมัน โดยเฉพาะในโครงข่ายลึกๆ
ใช่ค่ะ ปัญหาใหญ่เลยคือ vanishing gradient problem หรือความชันหาย
ความชันหาย
คือเวลาเราคำนวณย้อนกลับเพื่อจะปรับปรุงโมเดลใน backpropagation นะคะ ถ้าโครงข่ายมันลึกมากๆ ความชันหรือสัญญาณที่บอกว่าต้องปรับปรุงแค่ไหน มันจะค่อยๆ ลดลง
เหมือนเสียงกระซิบที่ส่งต่อกันหลาย ๆ ทอด
ใช่เลยค่ะ พอไปถึงชั้นแรก ๆ สัญญาณมันเบามากจนแทบไม่รู้เลยว่าต้องปรับอะไร ทำให้ส่วนต้นๆ ของโครงข่ายแทบไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย การฝึกก็จะช้ามาก หรืออาจจะหยุดไปเลย
ตรงนี้เองสินะครับที่เป็นคอขวดสำคัญ แล้ว ReLU เข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ยังไงครับ เห็นในเอกสารบอกว่ามันเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย
ReLU หรือ Rectify Linear Unit นี่คือแบบเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ หลักการคือ fx เท่ากับ max 0, x
ก็คือถ้าค่า input เป็นบวก ก็ส่งค่านั้นออกไปเลย ถ้าเป็นลบหรือศูนย์ก็ให้เป็นศูนย์
ถูกต้องค่ะ ความง่ายนี้แหละค่ะที่ช่วยแก้ปัญหา vanishing gradients เพราะในช่วงที่ค่าเป็นบวกความชันมันเป็นหนึ่งคงที่เลย สัญญาณไม่หายค่ะ
อ๋อ มันเลยส่งต่อการปรับปรุงไปได้ดีกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็คำนวณเร็วกว่า sigmoid หรือ tan เยอะเลยด้วย
แต่ก็คงมีข้อเสียบ้างใช่ไหมครับ เห็นมีพูดถึง dying ReLU problem
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นข้อจำกัดของมัน คือถ้าเซลล์ประสาทหรือ neuron ตัวไหน โชคร้าย ได้รับแต่ input ที่เป็นค่าลบตลอดเวลา มันก็จะให้ output เป็นศูนย์ตลอด
แล้วความชันก็เป็นศูนย์ด้วย
ใช่ค่ะ พอมันเป็นศูนย์ตลอด มันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้หรือการปรับปรุงใด ๆ ที่ neuron นั้นอีกเลย เหมือนเซลล์มันตายไปนะคะ
อ้าว แล้วแบบนี้ทำยังไงล่ะครับ
เขาก็มีการพัฒนาเวอร์ชันอื่น ๆ มาแก้ปัญหานี้นะคะ เช่น leaky ReLU คือยอมให้มีความชันนิด ๆ แม้ค่า input จะติดลบ เพื่อให้เซลล์มันยังพอตื่นได้อยู่บ้าง
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าปัจจุบันก็ยังนิยมใช้ ReLU และพวกพ้องมันอยู่ใน hidden layers
ใช่ค่ะ นิยมมาก แต่ใน output layer โดยเฉพาะงานจำแนกประเภท ก็ยังใช้ sigmoid สำหรับ 2 คลาส หรือ softmax สำหรับหลายคลาสอยู่ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่อง activation functions แล้วครับ ทีนี้พอมีเครื่องมือแล้ว เราจะสอนให้มันใช้เครื่องมือพวกนี้ให้เก่งขึ้นได้ยังไง ตรงนี้ back propagation เข้ามาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ Backpropagation คืออัลกอริทึมหลักในการฝึกหรือสอนโครงข่ายประสาทเทียมเลย
เหมือนเป็นครูคอยบอกว่าผิดตรงไหนต้องแก้ยังไง
ประมาณนั้นค่ะ แนวคิดหลักคือเราอยากจะลดความผิดพลาดหรือ error หรือ loss ระหว่างผลที่โมเดลทำนาย กับคำตอบจริง ๆ ให้มันน้อยที่สุด
ลด loss
ใช่ค่ะ ซึ่งวิธีการก็คือการค่อยๆ ปรับน้ำหนัก weights กับ bias ของการเชื่อมต่อในโครงข่าย โดยใช้หลักการที่เรียกว่า gradient descent
gradient descent มันคือการเดินตามความชันลงไปหาจุดต่ำสุดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพว่าเราอยู่บนภูเขาตอนกลางคืน มีหมอกลงจัด มองไม่เห็นทาง เห็นแค่พื้นรอบๆเท้า
ครับ
เราอยากจะเดินลงไปที่จุดต่ำสุดของหุบเขาให้เร็วที่สุด เราก็ต้องดูว่าทางไหนมันลาดลงมากที่สุดณจุดที่เรายืนอยู่ แล้วก็ก้าวไปทางนั้น
ไอ้ทิศทางที่ลาดลงที่สุดนี่คือ gradient
ใช่ค่ะ แล้วขนาดก้าวที่เราก้าวไปแต่ละครั้งก็คือ learning rate
อ๋อ ถ้าก้าวใหญ่ไปก็อาจจะเลยจุดต่ำสุด ก้าวเล็กไปก็ช้า
ถูกต้องค่ะ การหา learning rate ที่เหมาะสมนี่ก็เป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งเลย
แล้ว back propagation มันรู้ได้ยังไงครับว่าต้องปรับ weight หรือ bias ตัวไหนมากน้อยแค่ไหน เพื่อให้ loss มันลดลง
ตรงนี้แหละค่ะ ที่ต้องใช้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วย คือการใช้ chain rule หรือกฎลูกโซ่ใน calculus
กฎลูกโซ่
ใช่ค่ะ เอกสารจะเน้นเลยว่านี่คือกุญแจสำคัญ มันทำให้เราคำนวณย้อนกลับ จาก loss สุดท้ายไปหา weight กับ bias แต่ละตัวในโครงข่ายได้ ว่าแต่ละตัวมีส่วนทำให้เกิด loss นั้นมากน้อยแค่ไหน
เหมือนไล่ดูว่าเฟืองตัวเล็กๆ แต่ละตัวมันส่งผลต่อการหมุนของเฟืองตัวสุดท้ายยังไง
ใช่ค่ะ พอเรารู้ว่าแต่ละตัวส่งผลแค่ไหน เราก็รู้ว่าควรจะปรับมันไปในทิศทางไหน บวกหรือลบ และปรับแรงแค่ไหนเพื่อให้ loss โดยรวมมันลดลงในการคำนวณรอบหน้า
แปลว่าขั้นตอนคร่าวๆ คือ 1. เอาข้อมูลใส่เข้าไปให้โมเดลลองทำนาย forward pass
ค่ะ
2. ดูว่าผลที่ได้มันต่างจากคำตอบจริงแค่ไหน calculate loss
ใช่
3. ใช้ chain rule คำนวณย้อนกลับว่าต้องปรับแก้ตรงไหนบ้าง
ค่ะ คำนวณ gradient ของแต่ละ weight bias
4. แล้วก็ปรับ weight bias ตามนั้น อัปเดต ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ กระบวนการ forward loss backward update เนี่ยทำซ้ำๆกับข้อมูลฝึกสอนเป็นรอบๆ ที่เรียกว่า epochs จนกว่าโมเดลจะแม่นยำเป็นที่พอใจ
อย่างตัวอย่างทำนายราคาบ้าน ถ้ามันทายผิดเยอะ ระบบก็จะย้อนกลับไปดู แล้วอาจจะบอกว่า เออ ต้องให้ความสำคัญกับขนาดพื้นที่มากขึ้นนะ ลดความสำคัญของสีหลังคาลงหน่อยอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ มันคือการปรับความสำคัญหรือค่าน้ำหนักของปัจจัยต่างๆ นั่นเอง
เข้าใจภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันตามเอกสารนี้ก็คือ activation function เหมือนการให้พลัง ให้ความสามารถกับโครงข่ายให้มันเรียนรู้เรื่องซับซ้อนได้
ค่ะ ปลดล็อกศักยภาพมัน
ส่วน backpropagation ก็คือกระบวนการที่เป็นระบบ ที่ทำให้มันเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงตัวเองให้เก่งขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นกลไกการเรียนรู้ที่สำคัญมาก
เยี่ยมเลยครับ วันนี้ได้ความรู้เยอะเลย
ๆ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็น่าสนใจนะคะว่า แม้เราจะเข้าใจกลไกเหล่านี้แล้วเนี่ย การเรียนรู้ของ AI มันยังต่างจากสมองคนเราตรงไหนบ้างนะ
นั่นสิครับ
มีอะไรที่มันยังขาดหายไปหรือว่าการเข้าใจ AI ลึกๆ แบบนี้มันจะทำให้เรามองการเรียนรู้ของคนเราเปลี่ยนไปได้ไหม อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ